สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ เราเราได้ทราบมาแล้วว่าในเรื่องของการวิจัยหรือว่าประเภทของการวิจัยเนี่ยแบ่งได้หลายประเภทด้วยกัน วันนี้อาจารย์จะมา พูดในรายละเอียดของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นะครับ ก็เป็นการวิจัยประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญ ดังนั้นในเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เนี่ย มันมีประเด็นสำคัญ ที่พวกเราเนี่ยจะต้องรู้ เรียกว่าจะต้องมีสมรรถภาพนะ ที่จำเป็นในเรื่องของด้านการวิจัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ นักศึกษาครูหรือว่าครูเนี่ยจะต้องรู้ รู้เพื่ออะไรนะครับ รู้เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการปฏิบัติการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นะครับ ซึ่งอาจารย์เองนะครับรับผิดชอบในหน่วยในเนื้อหานี้นะครับ ในเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นะครับ อาจารย์มีคำถามที่จะถามให้พวกเรา ได้คิดเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะย้ำคิด ให้พวกเราได้ รับรู้นะในเชิงการคิดว่า สมรรถภาพที่จำเป็นในด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ของพวกเราเนี่ยอยู่ในระดับใด มากน้อยเพียงใดนะครับ มีใครรู้มามากไหม หรือว่ายังไม่รู้เลย อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นคำถามสำคัญ นะครับ ที่พวกเราจะต้องประเมินตนเองนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เคยเคยเรียนรู้มาก่อนก็อาจจะรู้อยู่ในระดับน้อยนะครับ บางคนอ่านเยอะอ่านมาบ้างแล้วก็อาจจะรู้รู้อยู่ในระดับมาก นะครับ ประเด็นคำถามข้อที่สองก็คือในเรื่องของปัญหาคุณภาพของผู้เรียนเนี่ย ด้านผลการเรียนรู้เนี่ย ในวิชาใดหรือว่าในเรื่องใด นะครับ ปัญหาผลการรู้ใดที่ ควรต้องเร่งรีบแก้ไขมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของบริบทการเรียนการสอน นะครับ โดยเฉพาะในวิชาชีพครูเนี่ย ก็คงไม่พ้นในเรื่องของคุณภาพ ของผู้เรียนในด้านผลการเรียนรู้นะครับ เมื่อสอนในวิชาใดแล้วนะครับ หรือว่าเรื่องใดแล้ว ก็จะต้อง พบประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเอง เราก็ต้องการให้ ผลการเรียนรู้เนี่ยอยู่ในระดับที่ที่ดีนะ แต่ก็อาจจะเป็นปัญหานะครับ ไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมนั่นคือผลการเรียนรู้เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังได้ ถามว่าวิชาใดเรื่องใด ก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นจะต้องทราบนะครับ ในเรื่องของความเป็นครู หรือว่าแม้แต่นักศึกษาเองจะไปทำในเรื่องของการวิจัยก็จะต้องทราบว่า ในวิชาใดในประเด็นใดที่มักจะเป็นประเด็นปัญหานะครับ คำถามข้อที่สามนะครับ มีวิธีการจัดการเรียนรู้เนี่ย ที่ใช้อยู่ที่ ที่เราคิดว่าเด่นถ้าเป็นครูนะนะ ที่ครูคิดว่าเด่นแล้วก็ช่วยแก้แก้ไขได้ ถ้ายังใช้ควรใช้วิธีการใด และประเด็นการจัดการเรียนรู้เนี่ยคือว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆใดบ้างที่ควรนำมาใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหาเหล่านั้น นั่นคือควรนำมาใช้ ในการแก้ปัญหาควรใช้นวัตกรรมตัวใดนั่นเอง นะครับ ประเด็นคำถามข้อที่สี่นะครับ ในเรื่องของความมุ่งหวังที่ต้องการพัฒนาผลการเรียนรู้เนี่ย เพื่อจะพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิจัยอย่างง่ายเนี่ยแต่ให้มันครบองค์ประกอบ หมายว่าทำงานวิจัยหนึ่งเรื่องเนี่ย นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรในวิชาชีพของความเป็นครู นะครับ ทำงานวิจัยหนึ่งเรื่องแต่ง่าย จบกระบวนการของการวิจัย มีความคิดเห็นอย่างไร และในตัวนักศึกษาเองเนี่ย ถ้าจะให้ทำการวิจัยและจบกระบวนการวิจัยเนี่ย เรามีความคิดเห็นอย่างไร มันยากไหม สามารถทำได้ไหมนะครับตัวนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ หรือว่าเป็นประโยชน์ไหมก็คงจะเป็นเป็นอย่างนั้นนะนะนะครับนั่นคือคำถามสี่ข้อที่จะถามให้พวกเราได้ ได้คิดนะ ซึ่งมันจะนำไปสู่ในเรื่องของการวิจัยนั่นเองนะครับในในสี่คำถามที่ว่าเมื่อกี้นะครับ คำถามเกี่ยวเรื่องของคุณภาพของผู้เรียนเนี่ย หรือเป็นเรื่องของศักยภาพของผู้เรียน มีประเด็นที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ นะ ก็มีแหล่งอ้างอิงอยู่หลายแหล่งด้วยกัน อาจารย์ก็ได้ สรุปมานะครับในแผนภาพตรงนี้ โดยเฉพาะแหล่งตัวที่เป็นหน่วยงานนะที่เป็นของ ยูเนสโกนะครับได้กำหนด คุณลักษณะและศักยภาพของผู้เรียนที่เป็นสากล ที่มาโยงสู่คุณภาพของผู้เรียนว่าคุณภาพของผู้เรียนเนี่ย ควรที่จะเป็นอย่างไร ซึ่งเมื่อเราทราบคุณภาพตรงนี้ก็จะ เป็นประเด็นที่บอกว่า อะไรมันคือประเด็นปัญหา ในการที่จะไปพัฒนาถ้ามันยังไม่ถึงใช่ไหม นั้นยูเนสโกได้กำหนดว่าไอ้คุณภาพหรือว่าคุณลักษณะ ของผู้เรียนเนี่ย มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นั้นนะนะจะต้อง learning to know นะครับหมายความว่าการเรียนเพื่อให้มีความรู้ในสิ่งต่างๆมันจะเป็นประโยชน์ ครับในเรื่องของการแสวงหาความรู้นั่นเอง เรียกว่าต่อยอดความรู้ที่มีอยู่และก็สร้างความรู้ขึ้นมาใหม่ ดังนั้น learning to know เนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ ในในใน ในยุคปัจจุบันหรือว่าในในกระบวนการจัดการเรียนรู้นะ นะครับเรียกว่าสร้างความรู้สร้างความรู้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับ learning to do นะครับหมายว่าเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้ได้ ปฏิบัติได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การประกอบอาชีพนั่นเอง หมายว่าเมื่อจบไปแล้วก็ต้องมีความมั่นใจในเรื่องของการปฏิบัติไปสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม นี่เป็นสิ่งที่ที่ต้องการมากมากเลยนะครับ Learning to live together หมายว่าเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเอง นะครับ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตในแง่ของการเรียนครอบครัวสังคมและการทำงานอยู่ด้วยกัน ได้นะครับ Learning to be นะครับเรียนรู้เพื่อที่จะรู้จักตนเองอย่างถ่องแท้ ในแง่ของความถนัดของตนเองความสนใจของตนเอง นะครับ สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม นะ อันนี้คือในเรื่องของคุณลักษณะและศักยภาพที่ ผู้เรียนที่เป็นสากลที่ เรียกว่าระดับโลกเขาต้องการให้เป็นนะครับ เมื่อเราทราบประเด็นนี้เราก็มาดูว่าในเด็กไทยของเราว่า ว่าเป็นอย่างนี้ไหม ถ้ายังไม่เป็นแสดงว่าเป็นปัญหาแล้วนะครับ ในในอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เรามากล่าวถึงกันคือเรื่องของทักษะของคนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สาม อาร์ เจ็ด ซี เนี่ย นะครับ นั่นก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญว่า ว่าว่าเป็นส่วนที่ ที่จะต้อง กล่าวถึงโดยเฉพาะไอ้ตัวที่เป็น สาม อาร์ ก็คือในเรื่องของการอ่านออกนะครับเขียนได้แล้วก็คิดเลขเป็น นะครับก็คือ reading อ่านออก writing เขียนได้ arithmetic ก็คือคิดเลขเป็น ครับก็คือเป็น เรียกว่าเป็นสมรรถนะ ที่จำเป็นนะครับคำว่า เจ็ด ซี ก็ ก็ประกอบด้วยคำต่อไปนี้ใช่ไหมอันนี้เราพวกเราน่าจะรู้กันแล้ว เดี๋ยวจะพาสแกนดูนะครับก็คือตัวที่เป็นคุณภาพในเรื่องของ critical thinking แล้วก็ problem solving ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา นะครับ creativity แล้วก็ innovation นะครับทักษะ ด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรม นะครับ ในเรื่องของทักษะด้านความเข้าใจความต่างของวัฒนธรรมต่างกระบวนทัศน์ ทักษะในเรื่องของความร่วมมือการทำงานเป็นทีมภาวะผู้นำ ทักษะด้านการสื่อสาร สารสารสนเทศและรู้เท่าทันสื่อ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็เป็น สิ่งที่สำคัญในโลกของ ปัจจุบันนี้นะครับ ทักษะทางด้านอาชีพและก็ทักษะการเรียนรู้ อันนี้คือข้อสรุปที่บอกว่า สาม อาร์ เจ็ด ซี เป็นสิ่งที่จำเป็น ที่ เป็นคุณภาพของผู้เรียนนะครับ ที่จะต้อง พัฒนาให้เกิดขึ้นนั่นเอง นะครับ ผู้เรียนที่มีศักยภาพเป็นพลโลก ที่ว่าเป็น world citizen เนี่ยมันต้องมีคุณลักษณะอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็เป็นเลิศทางวิชาการ นะเป็นเลิศทางด้านวิชาการนั่นเอง อันที่สองก็คือสื่อสารได้อย่างน้อยสองภาษา อันที่สาม ล้ำหน้าทางความคิดอันที่สี่ติดงานอย่างสร้างสรรค์ นะครับอันนี้ก็ เป็นคำที่คล้องจองกันนะครับในเรื่องของความเป็นเลิศก็ยังจำเป็นการสื่อสารก็ยิ่ง ว่าว่าอย่างน้อยสองสองภาษานั่นเองนะครับนะ นะครับ Bloom Taxonomy ก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของคุณภาพของผู้เรียนเนี่ย นะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้มาแล้วว่าระดับของ ในเรื่องของพฤติกรรมที่แสดงออกของผู้เรียนเนี่ยสามารถที่แสดงออกได้ดังไปนี้นะระดับขั้นพื้นฐานก็คือระดับของความรู้ความจำ ระดับของความเข้าใจก็ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ระดับการนำไปใช้ การวิเคราะห์การสังเคราะห์การประเมินค่า ในกลุ่มระดับพฤติกรรมตรงนี้ว่าตามแนวคิดของบลูมว่าเป็นกลุ่มก้อนของพฤติกรรมตรงนี้เราน่าจะได้ทราบ มาแล้วในวิชาวัดและประเมินนะครับซึ่งเรามองว่าเราต้องการให้ผู้เรียนมีคุณภาพในระดับที่สูงนะครับก็คือตั้งแต่ขั้นความเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าเหล่านี้ ดังนั้นที่อาจารย์ได้มาสรุปให้เห็นภาพตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่โยงไปสู่คุณภาพของผู้เรียน นะครับ นะ ที่บอกว่า คุณภาพอยู่ณตรงไหนอย่างไรเช่นถ้าหลักสูตรต้องการพัฒนาในระดับของพฤติกรรม ขั้นการวิเคราะห์ สังเคราะห์หรือว่าพฤติกรรมขั้นสูง แต่เมื่อไปไปตรวจสอบไปวัดประเมินพบว่ายังรู้แค่ความจำแสดงว่ายังเป็นปัญหา ที่จะต้องนำสู่การพัฒนานั่นเอง นะครับ เพราะนั้นคุณภาพของผู้เรียนในโรงเรียนเนี่ย หรือว่าสิ่งที่นักศึกษาจะได้ ออกไปโดยปกติแล้วจะต้องไปทดลองที่โรงเรียน ถามว่ามีอะไรบ้าง เราก็คงจะใช้หลักของไอ้ตัวที่เป็นแกปเข้ามานะครับ จี เอ พี เข้ามาจับก็คือ สภาพที่ โรงเรียนคาดหวังหรือว่าที่เราคาดหวัง ที่สังคมต้องการให้เป็นโดยเฉพาะโรงเรียนก็คือโรงเรียนต้องมีการกำหนดสภาพที่ต้องการให้เป็นในเรื่องของความรู้ความสามารถ แล้วก็สภาพที่ที่เป็นจริงว่าเป็นอยู่ในระดับใด ถ้าผลต่างของตัวนี้มันเยอะแสดงว่ามีแกปมีช่องว่างเยอะ นำไปสู่ประเด็นปัญหานั่นเอง นะครับ นั่นคือปัญหามันเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของปัญหาถามว่าไอ้แกปตัวนั้นพัฒนาได้หรือไม่ แน่นอนก็คือในเรื่องของคุณภาพของผู้เรียนจะต้องพัฒนาได้ พัฒนาด้วยวิธีการใดล่ะก็ยังเป็นประเด็นคำถามที่ สำคัญที่จะต้องไปค้นหาและก็ทบทวนมา แล้วนำสู่การ แก้ปัญหานั่นเอง ครับอาจารย์ขอนำเสนอในส่วนที่เป็นมิติของ ของสามองค์ประกอบที่สำคัญในเรื่องของ กระบวนการในแง่ของการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการวัดประเมินและการวิจัย สาม สามห่วงต่อไปนี้นะครับ การที่ผู้เรียนจะมีคุณภาพนั้น การจัดการเรียนรู้จะต้องดีและก็มีมีประสิทธิภาพนะครับและจะต้องมีในเรื่องของวัดและประเมินผลที่มีประสิทธิภาพด้วย และถ้าครูได้ใช้ในเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เข้ามาจับก็จะเป็น เครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ดังนั้นถ้า นักศึกษาเองหรือว่าวิชาชีพของความเป็นครูเนี่ย ได้นำองค์ประกอบ ในส่วนที่เป็นการจัดการรู้ที่ดีเข้ามาและก็มีการวัดผลประเมินผลและก็พิสูจน์ด้วยกระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เนี่ยเข้ามาใช้ ก็จะเป็นวิธีการที่มันมันดีมันเข้มแข็งวิธีการที่ ที่เป็นเชิงระบบ ที่อธิบายได้ชัด ในเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ครับ สิ่งนี้ก็สำคัญที่พวกเราจะต้องรับรู้ก่อนก็คือในเรื่องของ กรอบแนวคิดในเรื่องของการวิจัย นะครับโดยเฉพาะ ประเด็นที่ควรควรรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้นะครับ ก็คือในเรื่องของกรอบแนวคิดการวิจัย ซึ่งตัวนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ นั่นคือจะมีคำว่าบล็อกบล็อกซ้าย บล็อกสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือตรงนี้ที่อาจารย์กำลังชี้อยู่ กับตัวลูกศรที่ส่งไปทางด้านขวาตรงนี้ก็ที่อาจารย์กำลังชี้อยู่เรียกว่าเป็นผลการเรียนรู้ ถ้าเรามองปั๊บนะครับตัวนี้เรามองปั๊บเลยตัวนี้มันมีความสัมพันธ์ในเชิงเหตุเชิงผล นะครับ หมายว่า ถ้ามีการใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบแบบที่เราคัดสรรมาอาจารย์ใช้คำว่าจุดๆเอาไว้เพราะมันมีอยู่หลายวิธีเหลือเกิน และมันจะนำไปสู่ในเรื่องของผลที่เกิดขึ้นนั่นก็คือผลการเรียนรู้ ตรงนี้ก็จะโยงไปสู่ในเรื่องของคำว่าตัวแปรใช่ไหมฮะตัวแปรในเรื่องของการวิจัยนั่นเอง ครับตรงนี้เราจะต้องรับรู้ ส่วนที่เป็นส่วนที่เป็น ส่วนต้นของลูกศรตัวนี้เรียกว่าตัวที่เป็นเหตุ ถ้าจะนับตรงนี้เป็นตัวแปรก็คือเป็นตัวแปรต้น ส่วนตัวที่เป็นท้ายของลูกศรก็จะเป็น ส่วนที่เป็นผลนั่นคือตัวแปรตาม ในเบื้องต้นตัวนี้ก็จะมีคำว่าตัวแปรต้นตัวแปรตามเป็นกรอบในคิดของการวิจัยในเบื้องต้นที่อาจารย์อยากจะกล่าวถึงตรงนี้ และในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นะฮะเราก็คงจะมองในเรื่องของผลการเรียนรู้นั่นเองนั้นผลการเรียนรู้เป็นตัวแปรตาม ซึ่งส่วนที่เราสนใจก็จะเป็นเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งเราจะต้อง นำสู่การวัดวัดด้วยเครื่องมือที่เหมาะสมและก็ดูในเรื่องของพัฒนาการในการเรียนรู้ ซึ่งพัฒนาการในการเรียนรู้นี้เองก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั่นคือจะต้องมี การวัดอย่างน้อยสองครั้งโดยปกติเราจะวัดสองครั้งวัดก่อนแล้วก็วัดหลัง แล้วอาจจะดูในเรื่องของตัวอื่นอีกนะก็คือ ความพึงพอใจในการเรียนรู้ นะครับซึ่งผลการเรียนรู้ตรงนี้ ที่จริงก็ดูเยอะนะแต่โดยหลักๆก็จะดูใน ในสามตัวที่อาจารย์ยกมาเป็นตัวอย่างนะครับ จากบล็อกซ้ายแล้วก็บล็อกขวาบล็อกขวานะครับแล้วก็มีลูกศรแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งชื่อในแง่ของประเด็นด้านการวิจัยในแง่ของชื่อเรื่องการวิจัยว่าการพัฒนาผลการเรียนรู้ของนักเรียน ชั้น แล้วก็ดัดดัดไปนะครับในรายวิชา ดัดดัดเอาไว้นะครับเรื่องอะไร จากการใช้วิธีการจัดการรู้แบบ แบบไหนล่ะนะครับประกอบการใช้ใช้อะไรวงเล็บก็คือนวัตกรรมพวกสื่อชุดกิจกรรม อะไรล่ะตรงนี้นั่นคือส่วนที่อาจารย์ว่างเอาไว้ก็คือส่วนที่เราจะต้องไปคิดแล้วก็เติมให้เต็ม นะครับ อันนี้คือหลักเบื้องต้น ในแง่ของการวิจัยที่จะต้องมาเกี่ยวกับพวกเราที่เราจะต้องรู้ นะครับ นั้นโดยความคาดหวังของเนื้อหาสาระตรงนี้เนี่ย ก็คาดหวังว่า นักศึกษาทุกคนจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นที่ควรรู้เกี่ยวเรื่องของการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เนี่ย นะครับเพราะว่าเป็นส่วนของคอร์สนี้ ที่พวกเราจะต้อง ได้เกิดความเข้าใจนั่นเอง เมื่อเข้าใจแล้วในเชิงทฤษฎีแล้วก็นำสู่การปฏิบัติอันที่สองสามารถที่จะวางแผน เขียนเค้าโครงการวิจัย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ได้ แล้วก็ เมื่อเราเขียนได้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในเรื่องของ การทดลองเรียกว่าทดลองสอนแล้วก็ไปใช้กระบวนการวิจัย เพื่อที่จะไปเพิ่ม ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนั่นเอง ดังนั้นในข้อที่สามก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่จะนำสู่การปฏิบัติในเรื่องของการวิจัย นะครับโดยปกติเวลาจัดการเรียนรู้แล้วพวกเราจะต้อง นำสู่ การปฏิบัติที่โรงเรียนเนี่ย นะเรียกว่าปฏิบัติการเก็บรวบรวมข้อมูลนั่นคือทดลองสอน จากตามจำนวนครั้งแล้วก็มีการวัดผลที่เกิดขึ้น นะแล้วก็นำมาวิเคราะห์ เป็นงานของการวิจัย นะ นะครับเป็นเรื่องของการปฏิบัติการวิจัย